วัตถุดิบที่ต้องใช้มาม่า1ซอง ปลากระป๋อง ไข่ไก่1ฟอง ต้มน้ำให้เดือด ใส่มาม่าลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องตามลงไปเลย คนเบาๆให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงมาม่า ใส่ลงไปให้หมดเลย คนเบาๆอีกครั้งให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลย ต้มไปสักพักให้ไข่สุกในระดับที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ชามได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมาม่าปลากระป๋องใส่ไข่นะคะ ก็เป็นเมนูที่กินแบบว่าอร่อยมากๆ มีรสชาติแซ่บนะคะ เข้ากันได้ดีของปลากระป๋องมาม่าและไข่นะคะ ถ้าจะให้แนะนำก็คือมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ เข้ากันได้ดีกับปลากระป๋องมากที่สุด แล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นมาม่ารสอะไรคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ